ขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับดูไปเรื่อยๆก่อนนะครับจะได้รู้ว่ามีอยู่เหรียญหนึ่งมาพิจารณาดูช่วยกันว่ามันเป็นแบบไหนกันแน่มันปั๊มไม่ติดหรือว่า มัน ขูดถูกขูดถูกขีดออกหายออกไปเองนั่นครับเพราะว่าน้ำหนักก็เท่าเดิมครับท่านแต่ผมไม่มีตัวชั่งน้ำหนักครับผมไปชั่งอยู่กับ เพื่อนผมอีกคนหนึ่งผมยังไม่ได้ซื้อมาครับ มันก็น้ำหนักอยู่ที่ สามกรัมเหมือนเดิมครับท่านสำหรับเหรียญหนึ่งบาท สองเหรียญนี่ครับมันมีอยู่เหรียญหนึ่งครับที่มีปัญหาครับท่าน ขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านดูไปเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานามคนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญหนึ่งบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญหนึ่งบาทเหรียญแรกนี้นะครับนี่ครับสวยงามมากนะครับเนี่ย ดูเบื้องหน้าพระองค์ท่านครับคือภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่เก้าครับท่าน มาดูบรมรูปพระองค์ท่านก็สวยงามไม่เบานะครับแบบนี้โอเคมากนะครับแต่ยังไม่ได้ทำความสะอาดหรือทำการล้างอะไรเลยนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ ขอบเฟืองโอเคไหมครับเนี่ยดูดีๆครับเนี่ยโอเคครับขอบเฟืองครับสวยงามไม่เบาครับ สำหรับด้านหลังครับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบครับท่าน นี่ครับเหรียญนี้ครับเป็นช่อฟ้ายาวซะด้วยครับเนี่ยโอเคครับราคา ดีแน่นอนครับแบบนี้ครับติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากซะด้วยนะครับสำหรับเหรียญนี้ครับ แต่วันนี้ ที่ผมจะมา ดูนี่คือ นี่ครับเหรียญนี้ครับเหรียญที่สองนี่ครับเนี่ย นี่ครับเหรียญที่มีปัญหาครับเหรียญนี้ครับเบื้องหน้านี่ก็ปกติดีนะครับ ด้านหน้าครับภูมิพลอดุลยเดชก็ปกติดี ส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่เก้าก็ปกติดีครับ บรมรูปพระองค์ท่านก็โอเคครับสวยงามมาก แล้วมาดูด้านหลังนี่ครับนี่ครับมันจะมีปัญหาอยู่ตรงไหนนี่ครับ นี่ครับมันดูไม่ชัดเจนเลยครับไม่ชัดเลยครับ ว่า อยู่ที่พศครับพศสองห้า ห้าแปดหรือยังไงครับเนี่ยหรือห้าสี่ครับมองไม่ชัดเจนเลยครับเนี่ยปัญหาอยู่ตรงนี้ครับ มันปั๊มไม่ติดหรือว่ามันค่อยถลอกออกไปของมันเองครับเนี่ย น้ำหนักก็เท่าเดิมอยู่นะครับเนี่ยตรงนี้ครับตรงนี้ครับ ดูนะครับครับ ประเทศไทยข้างบนนี่ก็หายไปเหมือนกันครับ นี่ครับไทยข้างบนก็หายไปครับเห็นแต่เทศนี่นะครับไทยไม่มีเลยครับเนี่ย แล้วก็พศสองพันห้า ร้อย สี่สิบแปดหรืออะไรเนี่ยครับมันไม่เห็นไม่ชัดเจนนะครับเนี่ยตรงนี้ครับ เหมือนกับถูกขูดถูกขีดไปอะไรอย่างนั้นแหละครับนี่ครับ นี่แหละสิ่งที่ผมสงสัยมันก็คือข้อนี้แหละครับขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านพิจารณาดูนะครับว่ามันคืออะไรปั๊มไม่ติดหรือว่าถูกมือดี เอาเหล็กหรืออะไรไปขูดออกนะครับ